นี่
เฮ้ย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 โจ โอ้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 โจโอ้โจโอ้โฮโย อ้าว อ๋อตรงนู้นไปนู่นเลย เอ้ายังเจอของเร็วจังอะ
มันมันอยู่ใกล้ๆของมันเกิดข้างๆเลย
บ้านเองอะโอ้โห
ไอ้ไฟฉายมันมาไหมน่ะแล้วบอกไอ้ที่ไอ้ที่ยานเมียหนึ่ง
ไฟ โชว์โชว์โชว์เอามาอยู่กับโชว์อะโชว์เข้ามายัง
โอเค อย่าง
โชว์ เอ้า โชว์
มีติด
อ๋อโชว์อยู่นี่นี่วะ แล้วมันจะเอา
เดี๋ยวขวานะ
จะเอาของเราไปอะ
เอ้ยอย่าไปเก็บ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 
เฮ้ย คืออะไรอะเฮ้ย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  ตันไปทางไหนตันตัน
เออเออ
ตัน ไอ้เก็บไปเหรอโจ โชว์มาแรงมาตามมาแล้ว
มันเปิดประตูได้
โชว์ปิดประตูใส่มาแล้วไปเร็วโชว์โชว์ โชว์ตันตัน ไปนะ เอาไปเอาไปเอาของไปเลยเอาของไปเลยไม่เอาแล้ว กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไอ้น้องกลับบ้านแล้ว กลับบ้านทางไหนกลับบ้านทางไหนไม่รู้วิ่งไปก่อน โอ้โห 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 แตกกันละนาว โชว์รอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงอะไร เท้าใหญ่ๆเรืออยู่ไหนอะเฮ้ยไม่ใช่ นั่นไง โอ้ย ชิบชิบแล้วไงไอตัวนี้ รอเสียงเท้าอีก ไม่
ไม่มีทางตัน
ตัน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 อยู่ไหนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเรือ ไม่ใช่ ชีวิต มันปิดประตูด้วย เอาไว้ เอาไว้ดิเอาไว้ดิ เปิดเลย เออโอ้อืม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 อืม
ก็ไม่รู้ว่าทางไหนทางไหนแล้ว
อ่านั่นนั่นนี่นี่นี่อะไร
โอ้ย ไอ้ดำ
ใช่เหรอ
เออ
ไอตัวกินคนนะนะ
เออจะกมองหน้ามองหลังกันแล้วกัน
ผมบ้าเองอะถ้าถ้าเองไม่ได้ยินเสียงเราขึ้นมา โปรดโปรดรู้เลยว่าเราหายไป เดี๋ยวเราจะพยายามพูดให้เยอะ
ไม่ค่อยมีอะไรวะ
โอ้ยตกใจนึกว่า เฮ้ยเผื่อนั่นอาจจะเป็นอัปเดตของ Skinwalker ก็นะ มีอะไรปะ
มีโบ๊ทหนึ่งที่ไม่มีแล้ว เสียงเราข้างหลังละอุ๊ยตกใจ
เฮ้ย
มีดำนะ
เออโชว์ระวัง
นะนะนะอยากโดนวะ
โช โชว์โชว์พูดเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเสียงเองหายไปแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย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 โชว์โชว์
มันไม่ได้
ตันตัน ไม่ตันมันโดนกินไปแล้วเหรออ๋อยัง
ยังอยู่ยังอยู่
มันมันไม่รู้
โอ้บ้าเลยอะนึกว่าเองโดนกินไปแล้ว หนีไปไหนแล้ว
ช่างมองหน้ามองหลังกันนะมันไปไหนไม่รู้อ่ะ
บ้าเลยอะแล้วแล้วไอ้เมื่อกี้คนวิ่งคนแรกอะ ไอ้คนเสื้อส้มอะ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยไหน
เอ้ย
ยังไม่เห็นเลย
เห็นตูดมันเมื่อกี้ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อคือถ้าคอยจ้องมันมันจะ
จ้องจ้องแป๊บเดียวจ้องให้มันกลัวเฉยอย่าจ้องนานถ้าจ้องนานเองจะเดิน
แต่โชว์ก็ยังไม่เคยพูดใช่เลยโอ้ย
โอ้ย
เตอเตอเอ้า เขาซาราเฮเอามีนะโจนะกิมันนนะยูปี้
อุ้ย อีกแล้ว ยิปปี้อีกแล้ว
เฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว ตันมายังเนี่ยยังไม่มาโอ้โห เฮ้ยบันได มีนอนโอ้โหเสียงเองได้ฟิลมากเลย
ไม่มีไม่มี ล็อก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 
ล็อกอีก
ไม่มีอะไรเลย
ต้องให้ตันมันเอาพลิก
ต้องมากุญแจ
ต้องให้มันเอาพลิกล็อกมา นั่นหนึ่งนะ
บอกดิ
ตัน เอา ตัน เองเองไม่เองเอาพลิกล็อกมาปะ
ว่า ไม่
มันล็อกมันมี
พีล็อกไม่มีด้วยซ้ำไม่มีล็อก
มันเหลือประตูเดียวอ่ะมันเปิดไม่ได้แล้ว
ต้องแล้วต้องแล้วเจอเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
เอ้าเจอแล้วเหรอ เปิดดิ
มันมีสามประตู
โอ้ย
เว้ย
ระวังอย่ามามองอย่ามามองหันหน้าหนีทันที
ต้องจ้องค่อยๆจ้องมันใช่ไหม
ใช่จ้องแล้วปล่อยจ้องแล้วหันหนี
ไปดิ
จ้องแล้วหันหนีโชว์จ้องมาอย่างนั้นนะโชว์
เอ้า เฮ้ยโชว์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 มันมาแล้ว
โชว์มันมาแล้วโชว์
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
โชว์โดนกินไปแล้ว ตัน
โชว์ยังไม่โดนไม่เหรอโดนไปแล้ว
ไม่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 รู้ก็เมื่อกี้มันเห็นมันวิ่งลากแล้วก็ไปแล้วอะ
อยู่ไหนอะ
โชว์ ไอคิดว่ารอดแล้วล่ะ
นี่ไงโดนโดนมาแล้ว
บ้าบ้าเลยกระตัน บอกแล้วไม่รอด
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여-